วันนี้นะคะหลิงจะมาแนะนำนะคะ ในส่วนของลูกค้าที่ชอบออกท่องเที่ยวหรือ touring นั่นเองค่ะ จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ที่ควรติดตั้งไปบ้างเวลาที่เราออกทริปนะคะ นี่เลยค่ะ accessory อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกระจกชิลบังลมนะคะ เพื่อป้องกันเวลาที่เราขับรถไปแล้วลมมากระแทกเรานะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของกันชนบังโคลนหน้านะคะ เพื่อป้องกัน ริ้วรอยนะคะ เวลาที่เราไปจอดไหนเผื่อคนเอาบังโคลนมาชนเรานะ ส่วนชิ้นนี้นะคะจะเป็นกันล้มหน้านะคะ นี่เลยจ้าจะโค้งรับฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแบบนี้เลยค่ะสำหรับกันล้มหน้า ชิ้นต่อมาจะเป็นกันล้มหลังจ้านี่เลยจ้ะกันล้มหลังก็จะครอบอย่างนี้เลยค่ะ ทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ชิ้นนี้ค่ะจะเป็นตะแกรงหลังแบบพับได้นี่เลยจ้าเป็นตะแกรงหลังแบบพับได้เวลาลูกค้าไปเที่ยวก็สามารถรับน้ำหนักได้มากถึง 4 กิโลเลยนะคะ 4 กิโลกรัมเลยจ้าตรงนี้ค่ะสามารถพับเก็บก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้แบบนี้ก็ได้ แล้วก็ลูกค้าก็หาตัวหนีบมาหนีบนะนี่เลยจ้ะ ที่สำคัญร้านเราเวสป้าสวนหลวงนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อรถจากที่เราไป เรามีส่วนลดให้ด้วยนะคะ ทุกชิ้นเลยที่เป็นอะไหล่แท้เวสป้าค่ะ ติดต่อเรามาได้เลยนะคะเวสป้าสวนหลวงค่ะ ที่สำคัญเรามีค่ะสามารถเลือกซื้ออะไหล่เหล่านี้ได้เลยค่ะ และพบกันนะคะที่เวสป้าสวนหลวงค่ะ